สำหรับภาพราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเริ่มเห็นความผันผวนของตัวตลาดทองคำเพิ่มมากขึ้นหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำปรับตัวขึ้นเกือบ70เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับสัปดาห์นี้ในวันจันทร์ที่ผ่านมาราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเกือบ30เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับและพบว่าจากวันศุกร์เนี่ยระดับสูงสุด และระดับต่ำสุดของทองคำในช่วงวันจันทร์ก็มีการลดไฮแล้วก็ลดโลลงมาด้วยนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงแรงขายทำกำไรในฝั่งทองคำที่เพิ่มมากขึ้นครับทั้งนี้นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนนะครับหลังจากในส่วนของทิศทางราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาหลังจากราคาเนี่ยขึ้นไปทดสอบ all time high หรือเข้าไปใกล้ all time high ก็คือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ 2,790 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยขึ้นไปแล้วไม่ผ่านนะครับขึ้นไปได้เพียงแค่ 2,785 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในฝั่งทองคำที่ชัดเจนมากขึ้นทั้งนี้พฤติกรรมของราคาทองคำในช่วงที่เคยขึ้นไปทดสอบ all time high ในระดับ 2,790 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับพบว่าหลังจากนั้นเนี่ยเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาราคาทองคำปรับตัวลง100กว่าเหรียญนะครับหรือเป็นการอ่อนตัวลง2เดือนติดต่อกัน สะท้อนให้เห็นว่าระดับดังกล่าวเนี่ยมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในฝั่งทองคำค่อนข้างมากครับรอบนี้ราคาทองคำทดสอบระดับดังกล่าวในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาและราคาเนี่ยยังคงอ่อนตัวลงต่อเนื่องในวันจันทร์นะครับภาพดังกล่าวก็เลยทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกของทองคำในระยะสั้นเริ่มลดลงครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับเนื่องจากหากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ก็น่าจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับครับทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยได้รับแรงหนุนจากการคลายความวิตกกังวลต่อประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนหลังจากคุณทรัมป์ออกมากล่าวที่ World Economic Forum นะครับมีการออกมาประกาศว่าจะจัดเก็บภาษีในรูปแบบของสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆเนี่ยไม่ได้มากเหมือนกับที่ส่งสัญญาณเอาไว้และประกาศจัดเก็บภาษีจีนเพียงแค่ 10% นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้คลายความวิตกกังวลต่อแนวโน้มประเด็นสงครามการค้าและก็มีความหวังว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงได้ถึง2ครั้งในปีนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาทองคำเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาอีกครั้งเนื่องจากแนวโน้มสงครามการค้าเริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งนี้เนี่ยทรัมป์เริ่มประกาศหรือส่งสัญญาณในการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าและบริการกลับประเทศต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นโคลอมเบียก็มีการประกาศขึ้นภาษีที่ระดับ 25-50% นะครับและก็มีการตอบโต้ในรูปแบบของการห้ามผู้อพยพเข้ามาทำงานในฝั่งสหรัฐนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นภาพตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มประเด็นสงครามการค้าที่เริ่มมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นจนนักลงทุนเนี่ยเริ่มวิตกกังวลต่อสถานการณ์สงครามการค้าที่อาจจะเห็นการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้ประเด็นในส่วนของ สตาร์ทอัพ AI ที่ชื่อว่า Deepseek นะครับที่มีการผลิต AI ต้นทุนต่ำจนทำให้หลายคนเนี่ยมีความวิตกกังวลว่า AI ของ Deepseek จะทำให้ประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ประเด็นสงครามการค้าเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดไม่สามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงได้อย่างที่คุณทรัมป์ต้องการนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่านักลงทุนเริ่มกลับไปโฟกัสหรือมุ่งความสนใจไปที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดซึ่งจะทราบผลการประชุมในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธที่ 29 มกราคมนะครับโดยจะเห็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ Fed Fund Rate เนี่ยในช่วงตี 2ของคืนวันพุธ และก็จะมีการเปิดเผยในส่วนของ FOMC Statement แล้วก็การกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลในช่วงตี 2:30 นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนโฟกัสหรือจับตาครับว่าเฟดจะมีการส่งสัญญาณต่อแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายสอดคล้องกับความต้องการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลการโหวตของโปรแกรม Fed Watch 2ยังคงบ่งชี้ครับว่าการประชุมครั้งนี้เฟดจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมและจะตรึงดอกเบี้ยยาวนานต่อไปจนถึงกลางปีนี้นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการคาดการณ์หรือมีการประเมินครับว่าเฟดอาจจะให้เหตุผลในการตรึงดอกเบี้ยในช่วงแรกของปีนี้เอาไว้ในระดับสูงต่อภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับหรือความไม่แน่นอนต่อประเด็นสงครามการค้าซึ่งถ้ามีการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวจริงเรามองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันราคาทองคำและกระตุ้นบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรให้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับประกอบกับแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนมีแนวโน้มเบาบางลงในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับเนื่องจากจีนปิดทำการในช่วงเทศกาลตรุษจีนเริ่มตั้งแต่วันอังคารนี้ยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้าครับจากสถิติเนี่ยราคาทองคำมักจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีประมาณ 5-6 สัปดาห์ก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ ผู้ค้าทองคำหรือร้านจิวเวลรี่ต่างๆมีออเดอร์หรือซื้อทองคำนะครับนำไปผลิตสินค้าหรือนำไปผลิตจิวเวลรี่เพื่อขายในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับแต่พอมาถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนจริงในสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ของตรุษจีนนะครับราคาทองคำเนี่ยก็มักจะมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้สัปดาห์นี้นะครับอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาหรือพูดง่ายๆว่าแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนอาจจะเบาบางลงประกอบกับมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะครับดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนครับ YLG จึงแนะนำครับว่าหากใครมีการถือทองคำเอาไว้อาจจะดูแนวต้านนะครับบริเวณ 2,757 2,773 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าไม่ผ่านเนี่ยแบ่งขายออกมาก่อนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงสำหรับทองไทยนะครับประเมินแนวต้าน 44,250 44,500 บาทต่อบาททองนะครับถ้าไม่ผ่านแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับแนวรับสำหรับการเข้าซื้ออีกครั้งรับแรกดู 2,724 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 43,700 บาทต่อบาททองถ้ารับไม่อยู่เนี่ยแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงลบจะชัดเจนมากขึ้นนะครับชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับสำคัญในบริเวณ 2,703 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับหรือ 43,400 บาทต่อบาททองคำนะครับถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าวค่อยพิจารณาเข้าซื้อทองคำอีกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย SPDR Gold Trust ก็เริ่มกลับมาขายทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยขายทองคำออกมา 3.16 ตันนะครับตลอดทั้งเดือนมกราคมหรือตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบัน SPDR เป็นลักษณะของการขายสุทธิสูงถึง 15.50 ตันนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าระดับราคาทองคำที่มีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากเนี่ยก็ทำให้ SPDR เป็นกองทุน ETF ทองคำขนาดใหญ่ลดการถือครองทองคำลงเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับนอกจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดแล้วอยากให้ติดตามในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเพิ่มเติมอย่างเช่นคืนวันนี้นะครับ 20:30 น.จะเป็นการเปิดเผยปริมาณสินค้าคงคลังภาคค้าส่งของสหรัฐนะครับดุลการค้าประจำเดือนธันวาคมนะครับก็อาจจะจับตาดูในส่วนของข้อมูลชุดดังกล่าวเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจรวมทั้งช่วง 4 ทุ่มเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board นะครับแล้วก็ดัชนีภาคการผลิตจาก Credit Richmond นะครับเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำราคาครับทั้งนี้ในส่วนของวันพฤหัสบดีนะครับยังมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาส 4 และก็ดัชนีราคาผลผลิตของดัชนีมวลรวมภายในประเทศหรือ GDP Price Index ของสหรัฐในช่วง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะแกว่งหรืออาจจะมีการสวิงตัวในช่วงระยะเวลาดังกล่าวทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของวันพฤหัสบดีนะครับ ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ด้วยนะครับก็อาจจะจับตาดูในส่วนของผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปเพื่อประกอบการตัดสินใจหรือการคาดการณ์ต่อแนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยของบรรดาเหล่าธนาคารกลางอื่นๆครับทั้งนี้ประธานธนาคารกลางยุโรปจะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ช่วงประมาณ 20:45 น.นะครับก็อาจจะเห็นแนวโน้มหรือมุมมองต่อการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ในช่วงนี้นะครับนักลงทุนท่านใดอยากจะลงทุนทองคำกับ YLG นะครับ YLG Bullion International เนี่ยมีของขวัญของกำนันเป็นของที่ระลึกให้สำหรับลูกค้าเปิดบัญชีใหม่และผู้แนะนำลูกค้ามาเปิดบัญชีนะครับเป็นกระปุกออมสินทองคำแล้วก็เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นนะครับลองศึกษารายละเอียดแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขก็จะได้รับเป็นของขวัญของกำนันดังกล่าวไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ